วันนี้เรามาดูซีรีส์กัน แล้วก็วันนี้มีความประทับใจมีบรรยากาศที่น่ายินดีเยอะแยะเลยครับเบล
ใช่ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเลยนะคะ
ครับผม วันนี้มีมาจากหลายภาคส่วนจริงๆเบลผมได้ข่าวมาว่าเรามีทั้งท่านอุปนายกกรรมการอำนวยการสมาคมนิสิตเก่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับผมผู้บริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองผู้บริหารศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย แล้วก็มีพี่ๆผู้สนับสนุนสื่อมวลชนต่างๆ แล้วก็มี ซี ยู ซี แอล ซี ยู ซี เค นะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ
งานในวันนี้ของเรานะครับผมอย่างที่ทุกท่านทราบกันเลย วันนี้จริงๆเป็นใช้คำว่าเป็นฤกษ์งามยามดีแล้วกันเบล จริงๆซีรีส์ของเราเนี่ยถ่ายทำเสร็จประประมาณประมาณเดือนกว่าๆใช่ไหมฮะ
ใช่เลยค่ะ
แต่ว่าเข้าสู่ช่วง post production มีการตัดต่ออะไรอย่างนี้ แล้ววันนี้ครับทุกคนเป็นวันแรกที่เราจะได้มาดูพร้อมๆกัน เรื่อง Sway the Series นะครับ Sway First Run ดูด้วยกันสั่นกว่าใคร วันนี้เป็นวันแรกเลยแล้วเราก็ได้รับเกียรติจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ เรามาดูพร้อมๆกันที่นี่เลย Hall of Engineer คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
ใช่เลยค่ะ แต่อย่างแรกก่อนที่จะเริ่มงานทั้งหมดนะคะ ก็ขอเชิญ ดรณัฐพล รังสิตพล หรือพี่ปั้น นายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ขึ้นมาก่อนเลยค่ะ
ขอเรียนเชิญด้วยนะครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ไมค์สามยังไม่ดังโอเคดังแล้วครับสวัสดีทุกท่านนะครับเรียนท่านอุปนายกท่านรองอธิการบดีท่านกรรมการสนจนะครับน้องๆนักแสดงพี่ๆสื่อมวลชนแฟนๆของน้องๆนักแสดงครอบครัวแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีความยินดีนะครับทางสนจมีความยินดีอย่างยิ่งวันนี้เรามีเรื่องของ Sway The First Run ขึ้นมาต้องบอกว่างานนี้มีไม่ได้เลยถ้าไม่ได้มีน้องๆแล้วก็ทีมงานที่เข้มแข็งโดยเฉพาะท่านท่านประธานแม็กของเรานะครับที่มาช่วยคิดไอเดียต่างๆแล้วก็ดำเนินการในลักษณะแบบนี้ต้องบอกว่างานอันนี้จริงๆเป็นเรื่องของสนจเรื่องของปิยมหาราชานุสรณ์สนจเป็นเรื่องของน้องๆทุกคนนะครับที่นั่งที่นี่เนี่ยพวกเราทุกคนเป็นโดยโดยนัยยะท่านเป็นศิษย์เก่าของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่แล้วก็ขาดอยู่นิดเดียวว่าในในเรื่องการเป็นสมาชิกจริงๆเนี่ยพอดีมีมีกฎหมายที่น้องๆจะต้องไปเคลียร์เรื่อง พี ดี พี เอ เพื่อจะทำให้เป็นสมาชิกของสนจอย่างอย่างถูกต้องพวกเราจริงๆต้องบอกว่าทางสนจเองอยากดึงน้องๆเข้ามาเป็นสมาชิกสนจนะครับโดยอัตโนมัติแต่ว่าเนื่องด้วย พี ดี พี เอ ต่างๆเนี่ยน้องๆต้องช่วยคลิกสักนิดหนึ่งซึ่งกลไกในการคลิกไม่ได้ยากอะไร การการที่สนจเดินขึ้นมาในวันนี้แล้วก็มีกิจกรรมปิยมหาราชานุสรณ์ในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนคือเรื่องการทำซีรีส์การทำสเวย์นี้ต้องต้องขอบคุณท่านประธานดนุชาขอบคุณทีมงานทุกคนที่มีไอเดียใหม่ๆและทำให้น้องๆได้มีโอกาสขึ้นมาอยู่แถวหน้าแล้ววันหนึ่งก็อาจจะอาจจะเป็นนักแสดงที่ดังโด่งดังของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็จริงๆก็ก็คงเป็นเป็นของประเทศไทยนั่นแหละแล้วก็อาจจะก้าวไปสู่สากลซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นการเปิดโอกาสอันดีให้กับน้องๆด้วยแล้วก็ทีมงานข้างหลังทั้งหมดคงไม่ใช่เฉพาะนักแสดงแต่กองถ่ายผู้เขียนบทผู้ที่จะทำเรื่องการสื่อสารมวลชนผู้ที่จะโปรโมททั้งหมดก็ก็เช่นกันและน้องๆที่ที่เป็นแฟนคลับอยู่ขณะนี้ก็วันหนึ่งก็น้องๆก็อาจจะขึ้นมาเป็นคนที่อยู่แถวหน้าได้เหมือนกัน การช่วยเหลือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็เหมือนหอประชุมแห่งนี้จริงๆต้องบอกว่าพี่ๆวิศวะเป็นคนช่วยลืมแนะนำตัวไปพี่ปั้นนะครับวิศวะสองเก้าจบที่นี่เหมือนกันครับก็เป็นสิ่งที่พวกเราช่วยกันได้ในแง่ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกท่านที่เป็นอาจารย์อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและวันหนึ่งเมื่อท่านออกจากจากคณะออกจากตำแหน่งทางทางการบริหารท่านก็ยังเป็นสนจอยู่เสมอ ใช้ใช้คำของอธิการบดีนะครับว่า once จุฬา always จุฬานะครับก็ก็ขอให้เราปลูกฝังตรงนี้ให้แน่นแฟ้น เรื่องของปิยมหาราชานุสรณ์อย่างที่เมื่อกี้นี้พูดในคลิปรู้สึกน้องๆคนหนึ่งเป็นคนพูดใช่ไหมครับเรื่องทำอะไรบ้างมีทุนการให้ทุน จุฬาสงเคราะห์มีทุนอาหารกลางวันนะครับแล้วก็มีกิจกรรมทางสังคมต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อูจะมาเล่าให้ฟังต่อว่าปิยมหาราชานุสรณ์ปีนี้เราทำอะไรกันบ้างแต่ที่เป็นไฮไลท์จริงๆก็เรื่องนี้เลยนะครับเรื่อง Sway the First Run ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นความภูมิใจจริงๆของของพวกเราจริงๆพี่ๆรุ่นรุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับพี่ๆจะแนะนำตัวสักนิดไหมครับให้ให้ ให้น้องๆเห็นว่าพี่ๆเรามีใครบ้างเดี๋ยวผมขอยืนสักนิดนึงเพราะตอนนี้เราก็ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายทอดอะไรเนาะเราอยู่กันสบายๆในนี้ก็เราพี่อูประธาน ปิยมหาราชานุสรณ์ปีนี้ครับ พี่อูเป็น พี่อูวิศวะสามสองนะครับ เลขาธิการสสชก็สภาพัฒน์พวกเรารู้จักในนามสภาพัฒน์พี่อูเป็นเป็นเลขาสภาพัฒน์มาเป็นนี้เป็นน่าจะขึ้นปีที่หกละนะครับก็มีพี่หมอพี่หมอกำธรนะครับเป็นผู้ เป็นคนดังของคุณหมอจุฬาเราครับพี่เจี๊ยบนะครับพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบใครๆเป็นอักษรศาสตร์ต้องรู้จักพี่เจี๊ยบนะครับพี่เจี๊ยบเป็นอาจารย์ที่น่ารักที่สุดของคนหนึ่งของอักษรศาสตร์ครับพี่ยิงครับ เป็นผู้ไฟแรงสนจเดินไม่ได้ถ้ามีพี่ยิงครับ พี่เปิ้ลนะครับพี่เปิ้ลครับ ก็ประประมาณนี้ครับท่านท่านท่านรองนี่ไม่คงไม่ต้องนะท่านรองรู้จักอยู่แล้วท่านรองอธิการบดีรู้จั นะครับท่านรองครับ พี่อาร์ตสุดหล่อของเรานะครับก็วันนี้มาเป็นผู้แทนท่านอธิการบดี
มาถ่ายรูปกันนะครับผมถ่ายรูปกันก่อนที่จะไปดูซีรีส์ตอนแรกกันนะครับผมขอเรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ
ค่ะเชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ
กรรมการอำนวยการสนจนะครับผมเรียนเชิญได้เลยนะครับ ผู้บริหารศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะครับผม อย่างที่พี่อูได้บอกนะครับผมงานปิยมหาราชานุสรณ์ในปีนี้ มีทั้งหมด แปด กิจกรรมไฮไลท์ของเราซึ่ง SWAY the Series เป็นหนึ่งใน แปด กิจกรรมเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะเป็นเพียงแค่หนึ่งเดียวในนั้นเท่านั้นนะคะ
ครับผม พิธีกรขอแปะอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะฮะ
แปะตรงนี้ด้วย
หมดนะครับ วันนี้สื่อมวลชนเราเยอะนิดนึงนะครับผมมีหลายกล้องนะครับผม โอเคครับขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณ
ค่ะ
กรรมการบริการสนจนะครับผมผู้บริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้บริหารศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะครับรวมถึงนักแสดงด้วยนะครับผม
ค่ะ
โชว์ทั้งสองโชว์นี้ที่จะเกิดขึ้นบนเวทีจริงๆมีความพิเศษด้วยเดี๋ยวเราไปดูโชว์กันก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาค่อยๆถามเขาดีกว่าว่าความพิเศษของโชว์เป็นยังไง
ใช่ค่ะ ได้ค่ะเอ๊ะข้างหลังพร้อมไหมคะ
ข้างหลังน่าจะพร้อมแล้วโอเคครับผมงั้นขอเสียงปรบมือให้กับโชว์นะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
อ่าได้ค่ะ ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเคทเคที่แมคเอนทีนะคะ ฝากเพลงเธออีกแล้วด้วยนะคะ ใครร้องได้เรามาร้องไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าผ่านไปนานแค่ไหน คำว่ารักที่มีข้างใน จะกอดดวงใจฉันไว้เธอยังอยู่ตรงนี้ไม่ว่ากี่ดินแดนลับฟ้า หรือว่าผ่านพ้นกาลเวลา คอยประคองดวงใจโหยหาเธอยังคงอยู่ตรงนี้ รักอยู่เหมือนเดิมตกหลุมรักเธออีก แล้วเสมอมา จะไปทางไหนก็มีเธอจะกี่สมัยก็ต้องเจอ เธออีกแล้วที่เป็นเจ้าของหัวใจ ฉันมีแค่เธอจะนานแค่ไหนก็รักเธอจะกี่คำหวานก็คงไม่เพียงพอที่จะอธิบายเธออีกแล้วที่ฉันจะรักจนวันตาย เธอจะเป็นดวงใจของฉัน ไม่ว่าผ่านพันวันเดือนปีรักเพียงแค่เธอทุกวินาทีเธอยังคงอยู่ตรงนี้ รักอยู่เหมือนเดิมตกหลุมรักเธออีกแล้วเสมอมา จะไปทางไหนก็มีเธอจะกี่สมัยก็ต้องเจอ เธออีกแล้วที่เป็นเจ้าของหัวใจ ฉันมีแค่เธอจะนานแค่ไหนก็รักเธอจะกี่คำหวานก็คงไม่เพียงพอที่จะอธิบายเธออีกแล้วที่ฉันจะรักจนวันตายไม่ว่ากี่สมัยฉันจะรักเธอไม่มีเงื่อนไข เพียงแค่เธอและไม่เคยมองใครเธออีกแล้วที่ฉันจะรักจนวันตายไม่ว่ากี่สมัยฉันจะรักเธอไม่มีเงื่อนไขเพียงแค่เธอและไม่เคยมองใครเธออีกแล้วที่ฉันจะรักจนวันตาย ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับดังๆเลยดังๆเลยครับผม
เสียงปรบมือด้วยค่ะ
เชิญเคลียร์ได้เลยครับ เดี๋ยวเชิญนักแสดงที่เหลือบนเวทีได้เลยนะครับผมเชิญได้เลยการแสดงที่เพิ่งจบไปนะครับผมมีสองชุดด้วยกันชุดแรกเป็นเพลงเธออีกแล้วใช่ไหมครับเธออีกแล้ว
เชิญนักแสดงเลยค่ะ เป็น โอ เอส ที ของเราเลยใช่ค่ะ
ถูกต้องเป็น Original Soundtrack ของซีรีส์เรื่องนี้เลยแล้วก็ผมจะบอกให้ว่า เพิ่งปล่อยใน YouTube เมื่อวานใช่ไหมครับเคส
เราได้ยินเป็นสดๆที่แรกเลยใช่ไหม
ถูกต้องนะครับผม ตอนนี้เอ่อยอดวิวทั้งหมดเป็นเคสไปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่ครับ สามร้อยนะครับผมเป็นเคสไปแล้ว สี่ร้อย นะครับโอเค ไปชมกันได้นะครับผมเพลงชื่อเธออีกแล้ว search ใน YouTube เจอเลยนะครับผม แล้วก็การแสดงธงที่ผ่านมานะครับผมเป็นการแสดงธงประกอบเพลงขวัญใจจุฬาซึ่งเป็นหนึ่งในเพลงประจำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรา และความพิเศษของเพลงเพลงนี้คือเราเอามา rearrange ใหม่ เราเอามาเรียบเรียงใหม่ ก็จริงๆเป็นหนึ่งใน แปด โปรเจกต์ของงานปิยมหาราชานุสรณ์ในปีนี้ของเราด้วยครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่าไหนๆแก๊งนักแสดงเราอยู่พร้อมหน้ากันแบบนี้แล้วเนี่ย เรามาพูดคุยกับเขากันหน่อยดีกว่าไหม อ่ะเรามาพูดคุยกับเขากันหน่อยดีกว่า ก่อนอื่นเลย ทุกคนครับแนะนำตัวหน่อยขอแบบเป็น pattern เดียวกัน ชื่อ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลแล้วก็เล่นเป็นใคร
สวัสดีครับ ผมแจ็คพอตบอลซาวสินซับบอลนะครับ ก็เล่นเป็นเจเจในเรื่องครับ
แจ็คพอตครับ
สวัสดีค่ะ บริงกิตนะคะ กิตพรมรกตค่ะ เล่นเป็นเล่น
บริงกิต
เป็นแมรี่แล้วก็มารีค่ะ
บริงกิตครับ
สวัสดีครับ ปรีครับผมสาธิทักษ์สรสิทธิ์ครับ ในเรื่องรับบทเป็นปรีครับผม
ปรีครับ
สวัสดีครับ แดน แดนธรรมชูภกาครับ ในเรื่องรับบทเป็นแดนครับ
แดนครับผม
สวัสดีค่ะ เคท เคที่แมกกันทีค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นเคทค่ะ
อ่าเคที่ค่ะ
สวัสดีครับ น้ำขิงสุรวีครับ รับบทเป็นน้ำขิงครับ
น้ำขิงครับ
สวัสดีครับ แบงค์อภินนท์พุทธิวิวัฒน์ครับ รับบทเป็นแมนครับ
แมนครับผม
สวัสดีครับ อามาสวีรพงษ์หนึ่งที่ได้ผ่านในเรื่องรับบทเป็นอาร์มครับ
อามาสครับ สวัสดีครับ ริวครับ เกียรติเมธเพชรเจริญในเรื่องรับบทเป็นเรียวครับ
เบลทิสรารุ่งขวัญซีโร่นะคะ ในเรื่องรับบทเป็นโรซี่ค่ะ
เบลครับ จริงๆมีนักแสดงอีก
คนใช่ไหม
สองคนที่ไม่ได้มากับเราในวันนี้มีสโนนะครับผมสโนคอสโมสามคนมี บี เจ ด้วยนะครับผมมี บี เจ ด้วยก็เราเห็นในซีรีส์ไปแล้วเอามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าทุกคนเราสนิทกันเนาะเราสนิทกันหน่อยสนิทกันพูดคุยกันหน่อยเป็นยังไงบ้างเอาอย่างนี้ก่อน คือเชื่อว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้ดูเหมือนกัน ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ได้ดูตัวเองบนจอขนาดใหญ่
reaction ตอนแรกเลยเป็นไงอ่ะเริ่มต้นเลยค่ะ
ก็มีความเขินนิดๆครับ ก็เพิ่งได้ดูเป็นครั้งแรกเหมือนกันกับสิ่งที่ตัวเองเล่นออกไป แต่ว่าก็ถือว่าเล่นได้เกินคาดครับ ก็ไม่คิดว่าครั้งแรกจะเล่นได้ขนาดนี้ครับผม อืมแล้วบริงกิตเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยนี่เราส่งให้กันเองเลย เชิญเลยครับพิธีกรไม่จำเป็นแล้วตอนนี้นะฮะ
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเลยค่ะแล้วก็แบบน่ารักทุกคนน่ารักมากทุกคนสวยหล่อกันมากๆอ่าแล้วพี่ปรีล่ะคะ
อ่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงไหนๆไม่มาถึงคุณแล้วเนี่ยคุณได้รับการขนานนามว่าเป็นคนที่พูดเยอะพูดเก่งที่สุดในกองอันนี้จริงไหม
ไม่เราไม่อยากให้
จริงครับผมคนต่อไปเคสว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
ดูแล้วรู้สึกยังไงตอนแรก
อ๋อ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ สนุกดีนะ สนุกเลยล่ะ แล้วก็
เชื่อแล้วว่าตื่นเต้นจริง
ตื่นเต้นมากๆค่ะ คือตื่นเต้นมากๆ ไม่เคยดูมาก่อน จริง ๆ อันนี้จริง ๆ ไม่เคยดูมาก่อน ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็ฝากสาวน้อยกางเกงแดงด้วยนะคะ
อ่าเคสนะครับผมโอเค
เราค่ะ
ครับผม ก็
อ่ะมีอะไรจะแชร์ไหมคะ
เป็นยังไงดูดูครั้งแรกเห็นตัวเองในจอครั้งแรก
ตื่นเต้นมากครับเขินด้วยครับแต่อาจจะไม่ใช่เขินตัวเองครับ
เขินใคร
ไม่บอกครับผม
อ่า ถามอย่างนี้ดีกว่าตอนตอนอยู่ในกองอ่ะเราจะเห็นแค่เป็นช็อตช็อตในมอนิเตอร์เล็กๆเวลาถ่ายเสร็จปุ๊บผู้กำกับเรียกมาดูที่มอนิเตอร์ กับพอเอาทุกทุก ช็อตมาร้อยเรียงเป็นเรื่องเนี่ยมันเหมือนภาพในหัวที่เราคิดไว้ไหม
ไม่เหมือนเลยครับ
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ตอนที่ถ่ายข้ามๆช็อตนะครับก็คิดว่ามันจะออกมาแบบไม่ค่อย smooth เท่าไหร่อะไรอย่างนี้แต่ว่าพอได้เข้าพอได้มาดูจริงๆวันนี้ครับก็รู้สึกว่ามัน smooth กว่าที่คิดมากๆครับ
อืมโอเคครับผม ทางนู้นบ้างล่ะฝั่งนู้นบ้าง เล่าให้หน่อยว่าในกองเป็นยังไงบ้างขอแบบไม่ซ้ำกับวิดีโอสัมภาษณ์เมื่อกี้นะ
ในกองเป็นไงบ้างเหรอ ก็อึ้งถ่ายทั้งหมดกี่คิวอะเคสหกคิว
โห
เยอะอยู่ ทั้งหมดเกิดขึ้นภายในหนึ่งวัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
หนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งวัน
หกคิวหนึ่งวัน เออ
หกวัน
โอเคโอเค
หกวัน อ่ะ ใช่ แล้วก็ตื่นเต้นมากที่ได้เห็นตัวเอง ถึงจะออกมาแค่แว็บเดียวในซีรีส์นะครับ แต่ก็ ขอให้ทุกคนติดตามรอแล้วกันว่าสรุปพี่ปรีเนี่ยเขาจะเลือกใครกันแน่
อ่าพี่ปีล้างมือหรือยังครับเนี่ย
อ่า
ล้างแล้วเนาะโอเคล้างแล้วเนาะล้างแล้วโอเค
ล้างล้างล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
ฝั่งนู้นว่ายังไงอามาว่ายังไงบ้างเมาส์หน่อยบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้าง
อ่าก็ ในกอง ก็เหมือนที่ใน
อันนี้ตื่นเต้นหรือเปล่าเนี่ยตื่นเต้นหรือเปล่าตื่นเต้นใช่ไหมตื่นเต้น
คลิปได้บอกเลย <laughs> ก็เหมือนที่ในคลิปได้บอกเลยก็แบบอ่ามีความสนุกสนานมีความแบบ enjoy กันตอนแรกคิดว่ามาทำเนี่ยจะแบบจะเกรงหรือเปล่าตื่นเต้นหรือเปล่าเพราะว่าได้มาทำกับพี่ๆทั้งพี่ๆสนจทั้งพี่ๆอะไรแต่พอเข้ามาทำแล้วจริงๆเนี่ยพี่ๆน่ารักกันมากๆครับให้รู้สึกว่าไม่เกรงเลยครับผมใช่
อืมโอเคนะครับผมจริงต้องขอบคุณพี่ๆสนจด้วยที่
มากเลยค่ะ
มีโปรเจกต์แบบนี้นะครับเมื่อกี้ในเรื่องมันมีการพูดถึงการบริจาคเลือด ซี ยู Blood อะไรอย่างนี้เนาะคืออยากรู้ว่า ซี ยู Blood คืออะไร
แล้วก็บทบาทสำคัญนี้มียังไงบ้างเราก็อยากรู้เหมือนกัน
เออมันคือยังไงมันคือไงเล่าให้ฟังหน่อย
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยต้องเกริ่นก่อนครับว่า ด้วยยุคสมัยนี้ครับเด็ก Gen Z บริจาคเลือดน้อยลงเรื่อยๆครับ ในขณะเดียวกัน ศูนย์บริการโลหิต แห่ง
อ่ะให้ฮึบก่อนหนึ่งสองสามฮึบ
ศูนย์บริการโลหิต แห่งชาติสภากาชาดไทยต้องการเลือดเป็นจำนวนมากครับ พวกเราก็เลยกำเนิด โครงการที่ชื่อว่า ซี ยู Blood ขึ้นมาครับ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ พวกเราจะรณรงค์ให้คนไปบริจาคเลือด ครับ แต่ เลือดก็ยังไม่เพียงพอต่อการบริจาค
อ่าแล้วก็สิ่งพิเศษ แล้วก็สิ่งพิเศษที่ซีรีส์เราได้ทำขึ้นมานะครับก็คือแอป
ครับผม
Blood Buddy นั่นเองอ่าขออนุญาตแหวกให้ทุกคนได้เห็นนิดนึงนะครับ
อืม ครับผม
ซึ่งเจ้าแอปนี้เนี่ยจะเป็นแอปที่เราจะจับคู่คนที่บริจาคเลือดได้และไม่ได้มาอยู่ด้วยกันนะครับ เรา เพราะว่าเรามีเป้าหมายเนาะเรามีเป้าหมายในการต้องการเลือดจำนวน ห้าหมื่นถุงครับ
ห้าหมื่นถุงครับ
โดยเริ่มที่ Gen Z ทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ เริ่มต้นจากเด็กจุฬาทั้งหมด สามพัน